สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามเข้ามานะครับว่าเขารู้สึกว่าหุ้นเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดและดังนั้นการจะไปศึกษาอย่างละเอียดทุกบริษัทเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ปกติแล้วเนี่ยผมมีวิธีการในการเลือกยังไงว่าหุ้นไหนน่าสนใจน่าศึกษาเพิ่มเติมแล้วหุ้นไหนที่ดูไม่น่าสนใจก็โอเคถือว่าเป็นคำถามที่ดีดังนั้นวิดีโอข้อนี้ผมก็จะมาอธิบายว่าปกติผมดูยังไงแล้วกันเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะเรียบเรียงแล้วก็ไล่ลำดับให้ฟังแล้วกันว่าขั้นตอนที่ปกติผมสมมติว่าเจอหุ้นอะไรสักอันนึงขึ้นมารู้จักเป็นครั้งแรกขึ้นมาเนี่ยผมมีกระบวนการในการมองมันยังไงว่าน่าสนใจที่จะศึกษาเพิ่มเติมต่อหรือเปล่าหรือว่าควรที่จะ drop ไปก่อนนะครับแต่คุยให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าไอ้นี่มันเป็นขั้นตอนแรกสุดที่ทำและดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันสมบูรณ์แบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแบบหุ้นอะไรที่ผ่านเกณฑ์อันนี้มาปุ๊บคือซื้อเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมันแค่ไว้สำหรับกรองเบื้องต้นว่าน่าจะไปดูต่อหรือเปล่าเท่านั้นโอเควัตถุประสงค์คือต้องการที่จะกรองอย่างรวดเร็วภายในสิบนาทีเอาบริษัทที่ไม่น่าจะใช่หรือเราไม่น่าจะมีความสนใจทิ้งไปตั้งแต่แรกจะได้ไม่ไปเสียเวลากับมันโอเคป่ะขั้นตอนที่หนึ่งสิ่งที่ผมจะดูก่อนอย่างแรกเลยก็คือดูว่าบริษัททำอะไรแล้วผมก็จะพิจารณาสองอย่างนี้หลักๆนะครับหนึ่งก็คือผมจะดูว่ามันเป็นธุรกิจประเภทที่ผมชอบไหมมันเป็นธุรกิจที่ดูแล้วผมน่าจะมีแนวโน้มที่จะยินดีถือมันไปในระยะยาวอย่างน้อย สามถึงห้า ปีหรือเปล่าถึงเวลาจริงไม่ได้หมายความว่าผมจะถือ สามถึงห้า ปีนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมีความสบายใจที่ถ้าจำเป็นต้องถือเนี่ยถือได้ไหมก่อนนะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งแล้วเรื่องที่สองผมก็จะดูว่ามันมีแนวโน้มที่จะมีอำนาจหรือว่ามีความได้เปรียบในการทำธุรกิจเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งไหมนะครับดูสองอย่างซึ่งสองอย่างนี้มันก็ประกอบประกอบกันแหละนะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมดูแล้วเนี่ยอ่า บริษัทเนี่ยมันน่าจะเป็นบริษัทที่มีความได้เปรียบบางอย่างเพราะว่าสินค้ามันมีความแตกต่างนะคนชอบเป็นพิเศษเพราะว่าฟีเจอร์นู่นนี่นั่นอ่าโอเคอันนี้ก็ผ่านอันที่หนึ่งถูกไหมครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วผมไม่ชอบเช่นมันอาจจะเป็นธุรกิจแบบ อสังหาริมทรัพย์บ้านอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เนี่ย มันก็มียี่ห้อมีชื่อเสียงมีอะไรแต่ผมอะเป็นคนที่ไม่สนใจก็คือไม่ได้ชอบดูคอนโดไม่ได้ชอบแยกแยะความแตกต่างว่าเออคอนโดยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้ต่างกันยังไงราคา rent เท่าไหร่นู่นนี่คือผมไม่สนใจเป็นการส่วนตัวนึกออกไหมแล้วดังนั้นผมก็ไม่ได้สบายใจที่จะถือธุรกิจที่ผมไม่ได้ชอบเนี่ยยาวไป สามถึงห้า ปีกลุ่มประเภทนี้ผมก็จะตัดทิ้งไปในทางกลับกันสมมุติว่ามันเป็นลักษณะธุรกิจในกลุ่มที่ผมชอบนะแต่ตัวบริษัทที่ดูอยู่เนี่ยพอดีมันเป็นบริษัทที่ไม่มีอำนาจหรือว่าดูแล้วมันไม่ได้มีความได้เปรียบอะไรเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งเนี่ยก็ drop อยู่ดีอย่างเช่นสมมติว่าผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวแล้วผมก็อาจจะโอเคกับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวแต่พอดีหุ้นบริษัทบริษัทเนี้ยที่กำลังดูอยู่เนี่ยมันเป็นบริษัท Travel Agency สมมติมันเป็นบริษัททำทัวร์ธรรมดาซึ่งดูแล้วมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจากคู่แข่งเลยนะครับดูแล้วมันเป็นบริษัทที่แบบเหมือนเหมือนชาวบ้านเขา service ก็เหมือนเหมือนกันราคาก็อาจจะพอๆกันแข่งขันกันก็อาจจะแข่งขันด้วยราคาเป็นหลักไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะ drop ไปอยู่ดีต่อให้มันอยู่ใน industry ของการท่องเที่ยวซึ่งผมสบายใจที่จะถือก็ตามนึกออกปะอ่ะต่อมาแล้วสมมุติว่ามันผ่านเกณฑ์ทั้งคู่คือมันอยู่ในธุรกิจกลุ่มประเภทที่ผมสบายใจที่จะถือและมันดูแล้วน่าจะมีความได้เปรียบบางอย่างขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่สองก็คือดูว่าบริษัทมีกำไรหรือเปล่าขั้นตอนนี้อาจจะฟังดูตลกตลกนะครับแต่ว่ามันก็จะตัดพวกธุรกิจที่ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์หรือว่าบริษัทที่ใหม่มากเป็นแบบ concept แบบ new concept แต่ยังไม่มีกำไรเลยอย่างเงี้ยก็จะถูกตัดทิ้งไปนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่นิยมซื้อบริษัทที่แบบสตาร์ทอัพมากๆแล้วยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีกำไรยังไม่เคยมีกำไรมาก่อนเลยสักปีหนึ่งหรือสักไตรมาสหนึ่งเลยเนี่ยผมไม่นิยมนะครับผมตัดทิ้งก่อนเลยทีนี้สมมุติว่ามีกำไรละขั้นตอนต่อมาก็คือผมจะดูว่ามันสม่ำเสมอไหมโดยไอเดียก็คือผมจะดูย้อนหลังอย่างน้อยสุดเลยก็สักประมาณห้าปีนะครับถ้าอย่างดีหน่อยก็ดูสิบปีย้อนหลังเลยว่า รายได้และกำไรในช่วงสิบปีห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน ไปในทิศทางเดียวกันไหมหนึ่งแล้วมันอย่างน้อยๆคงที่หรือเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับสม่ำเสมอไหมถ้าเกิดสมมุตินะว่าง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่สม่ำเสมอเช่นโอ้รายได้แกว่งรุนแรงหรือกำไรแกว่งรุนแรงหรือว่าแกว่งทั้งคู่อย่างเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยชอบนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ารายได้ลดลงอย่างต่อเนื่องกำไรลดลงอย่างต่อเนื่องทิศทางเดียวกันอย่างนี้ผมก็ไม่ชอบนะครับหรือว่ารายได้เพิ่มขึ้นกำไรลดลงอย่างนี้ก็ไม่ได้โอเคไหมครับหรือว่า รายได้ลดลงกำไรเพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับก็ผิดปกตินะอะไรก็ตามที่มันดูไม่ได้สอดคล้องกันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้มีความสม่ำเสมอเนี่ยคือผมตัดทิ้งก่อนเลยหมดนะครับต่อให้มันจะกำไรก็ตามนะคือต่อให้มันไม่มีขาดทุนเลยสักปีหนึ่งผมก็ตัดอยู่ดีโอเคป่ะตราบใดที่เห็นความไม่สม่ำเสมอเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเดี๋ยวผมยกตัวอย่างของจริงให้ดูเคสหนึ่งอันนี้ก็เป็นบริษัทที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับบริษัทเอซากิกลิโกก็กลิโกที่ทำป๊อกกี้นี่แหละ อันนี้จริงๆครั้งแรกเนี่ยที่ผมรู้จักว่าบริษัทนี้มีหุ้นเนี่ยผมก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย product มันก็น่าจะใช้ได้นะมันเป็นที่รู้จักผมก็รู้จักมานานก็ยังกินอยู่ตอนเด็กๆก็กินตอนโตขึ้นมาก็ยังกินอยู่ถูกไหมครับแล้วเราก็ คิดว่าถ้าเราต้องถือหุ้นมันยาวๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะผมโอเคกับลักษณะธุรกิจประเภทนี้นะทีนี้ สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือเราก็ต้องไปดูว่าบริษัทเนี้ยที่ผ่านมามันรายได้กำไรเติบโตสม่ำเสมอไหมเป็นไงถูกไหมครับเราก็เอาชื่อของบริษัทเนี่ยนะไป search บน Reuters จริงๆเว็บที่ผมนิยมจะมี Morningstar นะครับแต่วิธีการใช้ของ Morningstar เนี่ยมันจะวุ่นวายนิดนึงถ้าของ Reuters เนี่ยก็คือ search ชื่อเลยเนี่ยพิมพ์ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ใส่ เอซากิกลิโกลงไป ของ Morningstar ดีกว่าตรงที่มันมีย้อนหลังสิบปีดูฟรีนะครับแต่ของ Reuters มันจะมีห้าปีแต่วิธีการใช้ง่ายกว่าผมก็เลยเปิดอันที่ดูง่ายกว่านะครับเอซากิกลิโกเห็นนะสองสองศูนย์หกรหัสเดียวกันเนี่ยสองสองศูนย์หกนะ Tokyo Stock Exchange นะครับอันนี้ก็เป็น detail เกี่ยวกับหุ้นธรรมดาแหละไม่มีอะไรกราฟราคาหุ้นทั่วไปนะครับกดตรง Financial ตรงนี้มันก็จะมีสรุปงบการเงินให้แล้วเราก็ดูซินะครับว่ามัน ดูเป็นไงบ้าง all value display in million นะครับก็คือเป็นหน่วยล้านเยน เราก็ดูว่าโอเครายได้เนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นถูกไหม อันนี้สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะเห็นนะปึ๊บ ตึ้งเพิ่มขึ้นดูคงที่แล้วก็ drop ลงนิดหน่อยนะครับในขณะที่กำไรเป็นไงเราก็มาดู net income สิ net income after tax อยู่ตรงนี้นะครับเราก็เห็นอยู่โอเค หมื่นสี่พัน เพิ่มมาเป็น หมื่นแปดพัน โอ้โอแล้วก็ drop มาเป็น หมื่นห้าพัน ทั้งที่รายได้ยังคงที่อยู่เลยแบบนี้เขาเรียกว่าไม่สม่ำเสมอเห็นไหมเราก็หดลงอย่างรวดเร็วฟึบนะครับแต่อันนี้ก็รายได้ตกลงจริงๆแหละนะครับแล้วกำไรก็ตกลงด้วย เพื่อความไม่ผิดพลาดเราก็อาจจะต้องดู operating income นิดนึงก็คือกำไรจากการดำเนินงานบางทีเนี่ยต้องเข้าใจว่า กำไรสุทธิถ้าดูเลขสุทธิเนี่ยมันอาจจะมีพวกกำไรหรือขาดทุนที่เป็นเรื่องชั่วคราวเกิดขึ้นนะครับเราก็มาดูตัว operating income แถวนี้ก็คือกำไรจากการดำเนินงานดูด้วยว่ามันแบบไปในทิศทางเดียวกันไหมก็ปรากฏว่าเราก็เห็นว่ามันกำไรพรวดขึ้นมานะครับอันนี้ตามรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วรายได้คงที่แล้วมันก็พรวดลงนะครับมันก็ดูมีปัญหาลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดูไม่สม่ำเสมอพอผมเห็นแบบนี้ปุ๊บ ผมก็เลิกดูไงเอซากิกริโกะก็ตัดออกไปนะครับผมก็จบแล้วไม่ดูต่อแล้ว ทีนี้สมมุติว่ามันดูสม่ำเสมออย่างน้อยๆสุดเลยคือรายได้คงที่กำไรคงที่หรือถ้าอย่างดีหน่อยก็คือรายได้เติบโตขึ้นกำไรเติบโตขึ้นอันนี้ก็ถือว่าโอเคสิ่งที่ผมดูต่อเลยก็คือดูว่ากระแสเงินสดของมันเนี่ยเป็นบวกหรือเปล่าซึ่งก็ดูบนรอยเตอร์เหมือนเดิมมันจะอยู่ตรงหมวด cash flow ตรงนี้ครับกดไปแล้วก็ก็มาดูตรงนี้เดี๋ยวนะ cash from operating activities กวาดตาดูแล้วก็จะเห็นว่าโอเคมันเป็นบวกตลอด แต่ว่าอย่างเอซากิกริโกะนี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับให้ดูว่ากดตรงนี้แล้วก็ดูตรงนี้แต่ว่ากรณีของกริโกะนี่คือผมตัดทิ้งตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วโอเคนะอันนี้คือแค่ให้ดูเฉยๆว่ากดตรงนี้ ไอ้ตรง cash flow เนี่ยผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องสม่ำเสมอคงที่นะแต่ว่าผมขอให้มันเป็นบวกทุกปีเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่ามันจะมีลบบ้างบางปีเนี่ยโอเคแต่มันไม่ควรจะเยอะโอเคไหมครับถ้าเกิดว่ามันกำไรทุกปีมันก็ควรจะ cash flow เป็นบวกทุกปีอันนี้คือดีสุด จริงๆมันมีเคสของกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานติดลบต่อเนื่องแล้วมันเป็นบริษัทที่ดีมันก็มีมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับมันอาจจะเป็นบริษัทที่อยู่ในช่วงที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วมันก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนในพวกสต็อกสินค้าคงเหลือมีเงินทุนหมุนเวียนที่ต้องใช้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นไปได้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันกำไรต่อเนื่องแต่กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน cash flow from operating เนี่ยมันติดลบตลอดเนี่ยมันถือว่าผิดปกติโอเคป่ะมันไม่ได้ต้องแปลว่าเลวร้ายทุกเคสแต่ถือว่ามันผิดปกติยกเว้นว่าถ้าเรารู้สึกเชื่อใจบริษัทมากแล้วเราเห็นว่าเอ้ยมันเติบโตดีมากน่าจะกำไรดีมากแน่นอนอะไรเงี้ยเราถึงจะไปดูว่าเอ๊ะที่มันกระแสเงินสดติดลบเนี่ยมันเรื่องอะไรนะครับแต่ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วโดยปกติเนี่ยก็คือถ้าเราเห็นติดลบต่อเนื่องกันหรือติดลบเยอะๆเนี่ยก็คือ drop แล้วขั้นตอนต่อมาสมมุติว่าผ่านเกณฑ์มาแล้วกระแสเงินสดเป็นบวกสิ่งที่ผมดูต่อก็คือดูตัว อาร์ โอ อี Return on Equity ว่ามันไม่ต่ำเกินไปใช้เกณฑ์หยาบๆว่าถ้าต่ำกว่าสิบก็แปลว่าไม่ดีแล้วกันถ้าเกิดสูงกว่าสิบก็ถือว่าโอเคประมาณนั้น อาร์ โอ อี เวลาดูบนเว็บของ Reuters เนี่ยมันจะอยู่ตรงหมวดเนี่ยครับ Key Metrics ตรงนี้ กดไป นะครับแล้วมันก็จะอยู่ข้างล่างๆเลื่อนลงมาเนี่ยนะมันจะตัวเล็กนิดนึงนะฮะ Management เอออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ Return on Equity เอ๊ะปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมี ห้า ปีนะ ปกติ ห้า ปีเนี่ยมันจะช่องนี้นะครับ Return on average equity วงเล็บ ห้า ปี ก็คือปกติผมจะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวหลัก แต่ที่มันไม่มีนี่เข้าใจว่าเป็นเพราะว่า มันเพิ่งมีการปรับ คือถ้าเกิดว่าตะกี้เราดู งบการเงินเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเหมือนจะเพิ่งปรับจากปีปฏิทินเนี่ยจบ สามสิบเอ็ด มีนามาเป็น สามสิบเอ็ด ธันวา มีอยู่ปีเดียว มันก็เลยอาจจะใช้ปีนี้ปีเดียวมั้งนะผมเข้าใจอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นหุ้นอื่นปกติตรงนี้มันจะมีอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมอันนี้ถึงไม่มี แต่มันก็จะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย return on equity ห้า ปีอ่ะแต่ถ้าก็ไม่มีเราก็ดูนี้ก็ได้ return on equity trailing twelve month นี่ก็คือ สิบสอง เดือนล่าสุดนะครับ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอย่างอันนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างน้อยเลยแหละ อย่าง อาร์ โอ อี ของ Glico อย่างเงี้ยก็คือตัดทิ้ง และขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ สมมุติว่ามันมีบริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่งที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่พูดมาแล้วเนี่ย จังหวะสุดท้ายที่ผมจะดูก็คือผมจะดูว่าราคาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันตกอยู่หรือเปล่า นี่ไงวิธีของผมดูกราฟแล้วเห็นไหม ชอบมีคนถามนะครับว่าเอ๊ะวิธีการลงทุนที่ผมใช้เนี่ยไม่ดูกราฟเลยเหรอทำไมไม่ดูล่ะนู่นนี่เนี่ยดูแล้วเห็นไหมนะครับปกติผมก็จะดูกราฟราคา ห้า ปีนะครับผมจะไม่ดูกราฟราคาแบบระยะสั้นปีนึงหรือหลักวันหลักอาทิตย์เนี่ยคือไม่มีประโยชน์อะไรเลย ส่วนใหญ่เนี่ยคือผมแบบดูย้อนหลัง ห้า ปีนะแล้วผมก็จะดูว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าเกิดลักษณะพุ่งขาขึ้นพิ้วแบบนี้คือจบเลิกดูเลย เพราะว่าแนวโน้มที่หุ้นที่เราดูอยู่เนี่ยมันจะเป็นหุ้นที่ราคาถูกด้วยเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก ถ้าเกิดมันอยู่ในลักษณะที่คนกำลังได้รับให้ความนิยมปึ้งหุ้นขึ้นอย่างนี้จบนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะแบบ ลงมาแล้วแล้วก็ขึ้นกลับไปแล้วแบบเท่าเดิมอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยชอบนะไอ้ที่ผมชอบเนี่ยคือลักษณะแบบฟู่ดิ่งอย่างเงี้ยผมชอบนะหรือว่าอาจจะดิ่งลงมาแล้วกำลังขึ้นแต่ขึ้นนิดเดียวอย่างเงี้ยโอเคนะครับอะไรก็ได้ที่มันทิศทางลงอ่ะผมโอเคหมดนะครับผมก็จะดูประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่ามันดูอยู่ในทิศทางลงนะหรือมันยังแบบลงไปก่อนหน้านี้แล้วเริ่มฟื้นแต่มันยังฟื้นมาไม่เต็มที่อย่างเงี้ยผมโอเคนะครับผมก็จะรีบไปดูเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันกำลังอยู่ในขาขึ้นดูแล้วก็คงไม่ได้ต้องรีบดูอ่ะบ้างง่ายๆคือดูไปก็คงอาจจะแบบยังไม่ได้ซื้อเพราะราคาก็คงแพงไปอยู่ดีอย่างเงี้ยผมก็จะเก็บไว้ทีหลังโอเคปะประมาณนั้นเลย แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือการดูราคาเนี่ยมันก็คือดูตอนท้ายสุดถูกไหมดูว่าแบบจะต้องรีบอ่านทันทีเลยไหมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านขั้นตอนมาแล้วเช่นมันเป็นธุรกิจที่ชอบมีกำไรดูสม่ำเสมอ cash flow เป็นบวก อาร์ โอ อี สูงเนี่ยผมก็จะเก็บอันนี้เอาไว้อยู่ในเหมือนอยู่ใน waiting list ว่าถ้าราคามัน drop ลงมานะผมจะรีบไปดู แต่ถ้าเกิดว่าราคาตอนนี้ยังไม่ drop ก็ไปก่อนนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิดราคาตอนนี้ drop อยู่ด้วยเลยเนี่ยแบบราคาต่ำผิดปกติอยู่ตอนนี้เลยเนี่ยผมก็จะรีบไปดูเป็นพิเศษ แค่นี้ครับ เสร็จละง่ายไหมอันนี้เผลอๆใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับในการกรองว่าจะดูต่อหรือไม่ดูต่อง่ายไหมฮะ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเรา หรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ